สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับ วันนี้ ลุงบุญจะพาเพื่อนๆมาชม ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ก็ อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็บ้านเพื่อนๆก็คงจะมีนะครับ เดี๋ยวผลไม้นั้น จะเป็นอะไรมาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ เป็น ชมพู่นะครับ เป็นผลไม้ที่ ติดตลาดกันมากนะครับ นี่ครับ เป็นผลไม้ที่ สามารถ ทำเงินได้นะครับ เป็นทำการค้า ได้อย่างสบายนะครับ เมื่อถ้าเราปลูกและก็ดูแลดีๆนะครับ นี่ครับ วันนี้ลุงบุญ ก็ได้พาเพื่อนๆมาชมอยู่ใกล้บ้านนะครับ ใกล้บ้านลุงบุญเองนะครับหนึ่งต้นนะครับ ก็มักจะ มีกันใกล้ๆบ้านทุกๆบ้านนะครับ ส่วนมากนะครับ แถวภาคใต้ แถวบ้านลุงบุญเนี่ยครับ เมื่อก่อนเขาจะนิยมกันเยอะนะครับ ก็ จะซื้อมาปลูกกันไว้ใกล้ๆบ้าน ก็ไม่ได้ ทำเป็นการค้านะครับแต่มักจะไว้รับประทานกันเองนะครับ ในช่วง หลายปีที่ผ่านมานะครับ ประมาณสัก6-7 ปีที่ผ่านมา ก็จะ ขึ้นชื่อกันอย่างมากนะครับ ก็ได้ทำการปลูกกันเอาไว้นะครับโน่นครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ เขาจะออกลูกออกผลในช่วงก่อนหน้าฤดูแล้งนะครับ ก็ เมื่อเข้า เดือนกุมภาเดือนมีนาเขาก็จะ สุกนะครับ เริ่มเป็นสีชมพู นี่เขาเริ่มสุกเลยครับ ก็ประมาณเดือนกุมภาใกล้ๆมีนาเขาก็เริ่มสุก ลูกของเขาก็ น่ารับประทานนะครับ ในท้องตลาดมีเยอะนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะ เจอและเห็นอยู่นะครับ ผลไม้ชนิดนี้ ทำการปลูก ไว้บริเวณใกล้ๆบ้าน ได้ดีนะครับ เพราะว่าเขาให้ ความร่มรื่นนะครับ ให้ร่มเงาได้ดีมากนะครับ ก็วันนี้ลุงบุญก็เดินเข้ามา ในสวนใกล้บ้านนะครับ ก็ได้เห็นมองดูนะครับ เพราะว่า ลุงบุญก็มักจะไม่ได้เข้ามาในสวน ใกล้ๆบ้านนะครับ จะเน้นไปในสวนมะละกอจะมากกว่านะครับ ก็ เห็นมาดูก็ เขาก็เริ่มที่จะ สุกแล้วนะครับ เขาก็เริ่มสุก ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากมีโอกาสก็ ปลูกไว้นะครับ ไว้รับประทาน ในยามฤดูแล้งนะครับ นี่ครับ ดกมากนะครับ เป็นดกมากๆนะครับ จะเป็นทุกกิ่งนะครับ โน่นครับ ดูบนยอดนะครับ โน่นครับ ก็จะให้ผลที่ดกมากๆนะครับ การดูแลรักษานะครับ การดูแลรักษา ต้นชมพู่ก็ จะเน้นการให้น้ำนะครับ เน้นการให้น้ำ ให้ปุ๋ย ก็เหมือนกับ ไม้ผล ต่างๆนั่นแหละครับ แต่ชมพู่เนี่ยครับเขาจะเป็นไม้ประเภทที่ทนแล้งได้ดีนะครับ ทนต่อสภาพอากาศ ที่แห้งแล้งได้ดีมากๆนะครับ การบำรุงปุ๋ยก็มักจะใช้ปุ๋ยสูตร15นะครับ สูตรเสมอนะครับ แล้วก็เมื่อเขาให้ลูกใกล้จะสุกก็เน้นสูตร13 13 21หรือว่า8 24 24ก็ได้นะครับเขาจะให้รสชาติ ที่หวานนะครับ โน่นครับเป็นดกมากนะครับ นี่ การดูแลนะครับต้นนี้ ก็ไม่ได้ เน้นการดูแลนะครับเพราะว่าการให้น้ำให้ปุ๋ยก็ไม่ได้ไปใส่ใจการดูแลเท่าไหร่เพราะว่าเป็นการปลูกไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เป็นแบบธรรมชาตินะครับ เพราะไม่เน้น เป็นการปลูกเพื่อทำการค้านะครับ ก็ปล่อยไว้ธรรมชาติเขาก็ยังให้ลูก ที่ ดกมากๆนะครับ นี่ครับ เป็นผลไม้ที่ต้นไม้ที่ให้ทั้งร่มเงานะครับ ให้ทั้งร่มเงาให้ทั้งผล ไว้รับประทานนะครับเป็นอาหารว่างนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ แนะนำเพื่อนๆถ้ามีพื้นที่ใกล้ๆบ้านก็ ลุงบุญคิดว่าน่าจะปลูกไว้สักต้นสองต้นนะครับเพราะว่าตอน ที่ ฤดูแล้งแบบนี้นะครับเขาก็จะให้ผลผลิตและก็ให้ร่มเงา เรามานั่ง ได้อย่างสบายนะครับใต้ มา ต้นของเขานะครับดูดิครับ ใต้ต้นของเขาจะร่มเงามากๆนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ใบใหญ่มากนะครับนี่ครับ เป็นไม้ที่ใบใหญ่ เขาก็จะให้ร่มเงาเราดีมากๆนะครับแสงแดดจะส่องลงมาไม่ค่อยถึงนะครับ อาจจะทำแคร่หรือว่าปูเสื่อไว้นอนเล่นได้นะครับตอนเที่ยงพร้อมกับมี ผลสุกให้เราได้ทานนะครับ นี่ครับ น่าปลูกมากๆนะครับ วันนี้ก็ เดินแวะมานะครับเดินแวะเข้ามา ก็ได้มานั่งเล่น ก็เห็นมองขึ้นไปก็โอ้เจอลูกที่สุก ก็เลย ทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ครับ ครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมานะครับ ก็มาชม ชมพู่กันนะครับ ก็เดินเดินอยู่ใกล้บ้านนี่แหละครับอากาศร้อนช่วงนี้บ้านลุงบุญก็เข้าช่วงเดือน มีนา เริ่มต้นมีนาใกล้จะเมษานะครับ ก็นี่ก็เป็นปลายเดือนกุมภาย่างเข้ามีนาแล้วก็เมษาก็จะร้อนอย่างมากนะครับเข้าสู่ฤดูแล้งอย่างเต็มที่ วันนี้ก็เดินอยู่ใกล้ๆบ้าน ก็ หันมาเห็นร่มเงาของต้นไม้ก็เดินเข้ามาแวะพักร้อนนะครับ ก็มาเจอนะครับนี่ครับ อย่างที่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนี่แหละครับ ชมพู่นะครับ เป็นผลไม้ที่น่าจะปลูกไว้ ทำร่มเงาไว้ นั่งเล่นในตอนเที่ยงๆในฤดูร้อนนะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้ามีก็ปลูกเอาไว้ ผลผลิตของเขาในเรื่องช่วงฤดูแล้งนะครับ ก็เริ่มสุกพอดีนะครับ นี่ครับเข้าบรรยากาศนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ คงจะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่างไรแล้วก็ช่วยเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงบุญด้วยนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับจงโชคดี มีชัยมีความสุขกันทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ